มากโอ้ได้บุญเยอะเนาะหลายจังหวัดด้วยสาธุสาธุ62 ปีนะปีนี้
62ค่ะ เจะต้อยมาทางนี้เลยลูกไม่ได้
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ขยับมาใกล้ๆเลยครับไอเฮียเดี๋ยวปวดหลังครับ
คุณแม่ยืนเลยนะไม่ต้องยืนเลยยืนเลย
เจะต้อยยืนเอาเลยค่ะ
เอาไปเลย สาธุสาธุ ไกลมาที่กันไกลมา ไกลมาห่อนไกลมาหน่อย
แต่นี่ใส่ตู้เหรอคะหรือใส่
สาธุสาธุตู้ในตู้เลย
ตู้ใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือนมีนาคม 2567 คุณโยมนวลฤดี ราบเดโช ได้มาทำบุญมีโอกาสทำบุญครบรอบ 62 ปีพอดี พอมีญาติธรรมก็มาด้วยเป็นสะพานบุญทั้งครอบครัว มีนางนวลฤดีราบเดโช นายสุทัศน์ราบเดโช นายทัตเทพราบเดโช นายปรณัฐ ราบเดโช และก็นางสาวนวลนิด เกียรติละเกียรติ ขอเป็นพระบุญให้กับคุณแม่ด้วยในโอกาสที่ครบรอบอายุนางนวลฤดีราบเดโชในโอกาสครบรอบอายุ 63 ปีก็ขอบารมีของพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงบารมีของพระบรมสารีริกธาตุธาตุพระอรหันต์พระโมคคัลลานะสารีบุตรด้วยที่มาสถิตที่วัดมหาวนารามที่ผ่านมานั้น ขอให้คุณโยมก็มาทำบุญตักบาตรประจำวันที่ 15 เดือนมีนา 2567 2567 ก็ขอบารมีของพ่อแม่เจ้าใหญ่อินแปงดวงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าวมานี้ขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติตาทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ต่อไปน้องพ่อจะได้บังสกุลนะให้เป็นพลังบุญด้วยให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณญาติญาติที่ล่วงลับไปมีเปียนิยมคุณแม่ ยุวดี รักเกียรติจ่าสิบตรีสุรินทร์ลาภเดโช และก็นางสาว สอิ่ง รักเกียรติและก็นายไพโรจน์รักเกียรติได้รับอานิสงส์ด้วยนะที่โอกาสที่คุณโยมได้มาทำบุญวันนี้เป็นพลังบุญในโอกาสครบรอบ62 ปีด้วยและก็เพิ่มพลังบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณญาติญาติด้วย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
ยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค สาธุสาธุ